สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะวันนี้น้ำฝนก็จะมาทำเมนูนี่เลยนะคะจากผักกูดค่ะเราเพิ่งไปเก็บผักกูดมาจากข้างบนนะคะเนาะเต็มตะกร้าหน่อยนึงจ้าเดี๋ยวเราดูนะคะว่าน้ำฝนจะทำเมนูอะไรกับที่นี่นะคะช่วงนี้นี่อากาศดีมากๆเลยนะคะเนาะจะไม่ค่อยร้อนมากแล้วก็โอ้โหคือจะบอกว่าน้ำเย็นสบายมากนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันค่ะ เราตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่เลยค่ะพริกสดของเราลงไปนะคะเนาะอันนี้จะเป็นพริกสดกับกระเทียมที่เราพามานะคะ เดี๋ยวเราผัดให้หอมก่อนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักกูดลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือผักกูดจ้าสดๆเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เราใช้เวลาไม่นานนะคะเนาะผัดผักกูดค่ะข้างๆน้ำห้วยแบบนี้อากาศก็ดีมากๆเลยนะคะเราเพิ่งไปเก็บผักกูดสดๆมาจากข้างๆกับแถวๆน้ำห้วยที่นี่เลยนะคะเนาะอากาศก็ดีดีนะคะเนาะวันนี้เรามากันแค่สาวๆนะคะเนาะมาทำเมนูบ้านๆกินกันนะคะเปลี่ยนบรรยากาศไงเราเปลี่ยนแบบนั่งกินที่บ้านแล้วเรามากินข้างน้ำห้วยดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะเนาะวันนี้เราก็มาในชุดชนเผ่าน้องฝนเองนะคะ ก็คือจะเป็นชนเผ่าลาหูจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราลองให้ดูตอนที่มันสุกแล้วนะคะ ว่าสีสันมันจะน่ากินขนาดไหนนะคะ แล้วผัดผักกูดของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวข้างๆน้ำห้วยที่นี่กันนะคะเนาะอากาศก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ ข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวกับข้าวน้ำห้วยนะคะ เราก็จะใช้มือนี้เลยนะคะ จิ้มผักกูดค่ะ อันนี้จะเป็นผักกูดที่เราผ่าจากเมื่อตะกี้นะคะเนาะ ใช้มือสดๆเลยค่ะ นี่ อร่อยอ่ะ ผักกูดเนี่ย เชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็เคยกินกันแล้วนะคะเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะมันก็จะมีความรุ่นๆนิดนึงแล้วก็มันจะหอมเครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กินข้าวกับข้าวน้ำห้วยนี่นะได้บรรยากาศมากเลย อร่อยมาก แบบรู้สึกดีมากๆเลยนะคะเนาะวันนี้เราก็มานั่งกินกันแค่สองสาวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เนี่ยพาชมบรรยากาศน้ำห้วยที่ใสๆนะคะเนาะเย็นสบายๆนะคะ ก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะเนาะวันนี้ก็พาทำเมนูอร่อยๆผัดผักกูดบ้านๆนะคะเนาะก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย